กว่าจะมีผมสวยแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนเคยผมเสียหนักมาก ผมขาดหลุดร่วงผมแห้งแตกปลายนะคะ แล้วก็ผมเสียจากการทำสี คือผ่านสารเคมีมาเยอะมาก แล้วลองใช้แชมพูมาหลายตัว เสียเงินกับการบำรุงผมไปเยอะมาก แต่ไม่เคยได้ผลเลยนะคะ จนนุกได้มาเจอแชมพูตัวนี้เลยค่ะ
แชมพูวาลิสตัวนี้ 2 in 1 สุดๆ ที่รวมทั้งแชมพูและครีมนวดไว้ด้วยกัน สารสกัดของเขานะคะทำมาจากสมุนไพรไทยทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะไม่มีสารเคมีเลยบำรุงผมได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ แล้วกลิ่นหอมสมุนไพรมาก แค่สระก็เหมือนได้ดีท็อกหนังศีรษะไปในตัวเลยค่ะ
คือลองใช้ไปยังไม่ทันหมดขวดเลยนะคะ สภาพผมคือเห็นได้ชัดเลยว่าผมดูนุ่มลื่นเงางาม เรียงเส้นสวยมาก จากที่เคยผมแห้งแตกปลายตอนนี้ก็คือแบบดูมีน้ำหนักนะคะ รังแคที่เคยมีตอนนี้ก็คือหายไปหมดเลย ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่มีปัญหากับเส้นผมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมขาดหลุดร่วงผมแห้งชี้ฟูแตกปลายนะคะ อยากให้ผมกลับมาดูสวยเงางามสุขภาพดีนะคะ นุกแนะนำแชมพูวาลิสตัวนี้เลยค่ะ แล้วจะบอกว่ากลิ่นหอมสมุนไพรมาก ใครได้ลองใช้นะคะ จะบอกว่าติดใจแน่นอนค่ะ